โอ้ยกราบสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเลยโดย
ใครน้องว่าเลยนี่
เออใช่เจ้าคือภูเขาไหน
บ่เขาเรียกอะไร
เปิดแล้วล่ะดึงได้ปะ
โดนได้เลย
เออไอ โดย มามาส่งน้ำฝนต่อ บ่เข้าในบ่
เขาบอกเขา
<laughs> ไปน้องลงมา ห้องเย็นๆบ่เข้าอันนี้ แม่ต้องยืน ไอ้น้องฝนเอิ้นชื่อเป็นพิษแต่หน้าตาคล้ายๆกัน โดยปะวันนี้ โดย อ่าวันนี้ โดยมาฮอดเป็นที่เรียบร้อยเพื่อนพี่น้องเลย อ่ะลงมาทางนี้ก็ได้ละอ่ะ <laughs> อ่ะฮอดแล้ว ปิดเลย ปิดไหมมันยังบ่เข้าประแจก โอเค ส่งเพิ่น ไปคือน้องยืนนั่นขึ้นรถเอื้อยเอาเสื้ออัดหูหลัง ก็รถเอื้อยคิวเพิ่นว่ามื้อน่ะ อ่า ฮ้อนฮ้อน
เอาเอา
ไปให้พ่อไปเฮ็ดเวียกแล้วโดยสบายดี
สบายดี
โดยสบายดีเด้อแม่เด้
สบายดีสบายดี
อโดย มาดินบ่
มาเล่นนี่ในเฮือนนั่น เพิ่นมามาเผาอันสดย่างเขา
โอ้มาเผาสวนยางโอ้ดีแล้วเผาสวนยางหายากได้สิได้มีสวนยางเผา
แม่ก็ได้ โดย โอ้ยเผาก็เผาเผาให้เวียด
อืมเจ้าของเพิ่นเป็นเวียดบ่
เวียด
โอ้หมากยังเช้านี้นะ
มาแง้ว
มันแง่ว
โอ
นะมันชมแห้งนั่นน่ะต้นนั้น
้
บ่มันยังบ่ทันได้สุกค่ะ
น่ะ
อยู่ไส อยู่ในป่าบางแง่หวาน
ส้ม
โอ้นี่มันแง่วส้มบ่ตัวนี้นะ
ส้มส้มเลย
อ๋อตลกสับมึงเนี่ย ต้องยืนว่าอยู่เอิ้นบางแง่หวานอยู่น้ำป่าพู
ว่าอันอันอันนี้บ่เห็นตัวจริงเลยว่าอัน
อืม
สบุนสบุนว่า
โดย
โอ้
โอ้เคยเห็นบ่
เห็นแต่ในเพจเบิ่งเพจบ่เตียงเลยเลย
อ๋อ โดยโดย เห็นตัวจริงเนี่ยเป็นจังไง
สวยมาก
สวยมาก <laughs> โอ
ไทย้เลยอ่า
โดยบอกไทยเลยว่ะนี่สวยมากว่ะ โดย
เอามีลงเอาลงบาท
อ้าวข่าวลงละ
เอาพี่มีเอาลงลูก
เออขึ้นไปอยู่ละ
สวยจังสวยมาก
ได้ป่ะ โอ้น้องเงิน
แข็งแรงอยู่ดีติ
แข็งแหง
อืม
เอาลองดูสองสาว
ตามมาพี่ลูกมาเตียง
เออไป
เอาเอาให้เพิ่นนั่งให้เพิ่นนั่ง
นี่ละมีเตียงคน
เดี๋ยว
นั่งนั่งนั่ง
เปิดจะไปพ่อคนกาพ่อต้องยื่นไปตามอยู่ป่าหน่อไม้พอ
ไปหาหน่อไม้บ่
หา
นายเนี้ย
ทั้งหาคนเลย <laughs> อืม ข้าวซาวโลกับมีหนึ่งแก๊ส
เดี๋ยวนั่งนั่ง
ยังจะพากันกลับไปหาหน่อไม้อีกบ่นี่
จะมาจังหน่อยมาแล้ว
สักหน่อยเออ ไอ้
ทางเงินเจ้าของรถบ่ยอมลงจากรถเลยบัดนี้
บ่ยอมลงเลย โห ขาบเลย อืมตัวนี้ตัวใหม่เด้ออย่าไปดงได้มัน
ตัวใหม่
ตัวตัวเก่าหันเก็บไว้เลย
ตัวเก่าก็เก็บไว้ได้ นั่นน่ะมันลงเอามาซะ
น็อตไปยังเพิ่นหันให้
ใบอัน ใบอันประกันมันก็อยู่น้ำมันเด้ออยู่น้ำมันกองอันนั้นน่ะ
กล้องตัวเก่า เลย อืม ไอ้มาฮอดอยู่นี่ใช่ใช่น้องยื่นพาไปเบิ่งดินเพราะว่ามีทั้งผู้ใหญ่เพิ่นว่าอยากถมดินให้น้องยื่น มีอยู่บ่เพิ่นขายดินอยู่นี่ล่ะ เป็นจกดินขายมีอยู่บ่
เขาบ่ติดต่อตาดำ
โอ้มีมี
นี่
มีบ่
เขาติดต่อเขา
อ๋อ ติดต่อแล้วเป็นขายเป็นหลังหลังนึงเท่าไหร่ที่มาถมนี่
เป็นรถ
เป็น
แล้วรถนั่นแหละรถเท่าไหร่
รถหนึ่งหันกวดพร้อมนั่นสามร้อยห้าสิบ
สามร้อยห้าสิบเป็นเงินกี่มาเท่าไหร่
สามร้อยห้าสิบก็เป็น
สามร้อยก็
สามร้อยห้าสิบก็
สามร้อยก็แสนห้า
แม่นแสนห้ามันก็ห้าสิบก็ประมาณแสนเจ็ด ห้าสิบ
พี่มา
แสนเจ็ดเนาะ
ดูสิ
มันแสนเจ็ดแสนแปดพุ่น
ตีไปสองแสนเนาะ
ซื้อตาดำรถหนึ่ง
หลังละสองแสนเพราะว่ามันตอนนี้เงินขึ้นเงินบาท
ซื้อไปทุกผมเพื่อนนี่บ่ไปเห็น
แม่นแม่น
เออ
บ่ฮู้เงินกีบเท่าไรเป็นเงินบาท
อะไรเงินกีบ
เอาอะไรเป็นเงินบาท
เป็น
ตาดำ
เลยบ่
เงินบาทนั่นรถหนึ่งสามร้อยห้าสิบนี่เด้ซื้อนี่เด้สามร้อยห้าสิบนี่กวดพร้อม
มาเลยตาดำมาเลย อืม
อืมจักหลังที่เจ้าใส่นี่
อันนี้หารถ
หารถ
อ่ารถ
อ๋อโดยโดย คือดินน้องยืนนี่ประมาณจัก
เอามากยังนะ
หลังนี่สิใช่ให้มันมันสูงกว่า
ฮะ
กว่านี่นะ
มากยังนะ
ใช่ ถามน้องยืนก็
มึงเอว
มังแงว้
โอ
อืมมังแงวมังแงวสุ่ม
อันนี้รถมีโคกแค่เขาจกยังน่ะไปไปเบิ่งคุกคราวคุกแครกอยู่กลางบ้านน่ะ
เออ
มีโค
ป้าน้องยืนไปเบิ่งดินก่อนปะล่ะปะ
ไป
ไปเบิ่งดินก่อนว่า
ไปไอ้ น้องอันนั้นไปบ่
อ่ะเอายืนใส่บักระเบิดนั่นน่ะ <laughs> ไม่ บักระเบิดน้องใส่ใหม่ เอายื่นว่าอีกประมาณจากหลังพอใหญ่มันสูงกว่าเก่านี่ล่ะโตโตเกาะโตนี่ได้ถมบ่ ตัวอัน บ่ตะกี้ได้ถมอยู่บ่หรือว่าแค่อันปรับหน้าดินซื่อ ปรับหน้าดินซื่อ เออ ก็สิได้ล้างเติบได้นี่เนาะใหญ่มันสูงขึ้นกว่าหน้าทางอีก ถ้าถ้าเป็นเงินบาทเป็นเงินบาทสามร้อยห้าสิบ ถ้าเป็นเงินกีบก็ มันไดมันบ่แน่บ่นอนตอนนี้เนาะตีไป
ไปหักไม้ได้จ้ะ
คัน ฮะ
หักไม้ยังบ่ทันตาย
อืมทำไมยังบ่ตายเฮ็ดได้ซะละ
ตายแต่หากมันยังอยู่ในขี้ดินอยู่
มีแต่ว่ามี มีแต่ว่าสิขุดแล้วก็สิหาไม้ใส่แล้วก็เผามัน
เจ้าน่าสิขุด อืมเป็นห้างยังล่ะนี่นะ
หากต้นมะขาม
โอ้ต้นมะขามนี่ตายยากได้มันเหนียว มีแต่ขุด
มีสามหักพุ่นเลย
มีสามห้ากู
ต้นเปื่อยอะ
อืม
ต้นเปื่อยต้นสาม เป็นเป็น
อืมแล้วจะสิแก้แบบไรนี่ ฮะ จะว่าสิขุดได้สิหาไม้มาใส่บ่ ผู้นี้รับมือได้พอยุดหั่นล่ะ ก่อนก่อนที่เพิ่นจะเอาดินมาถมนี่ ไปเอาเพิ่นเอาดินมาแต่ว่าสมมุติว่ามีงบ แต่ว่าผู้ใหญ่เพิ่นซอยดีหั่น เอาดินมาแล้วเขาก็บ่ถมต่อนี่ เขาก็จงไว้ ถามพ่อเด้อว่าแก้ได้บ่
โดย
ถามพ่อให้พ่อ มีจักต่อก็
สาม
ใช้
ตอนในกระดินผม
ดินถมเลย
คุณหา โดย
อืม สามต่อ ถ้าว่าใส่ประมาณเศร้าเศร้าหลัง เศร้าหรือว่าสี่สิบดัง ก็สิสูงลงเนาะ เพราะว่ามัน ต่ำกว่าหน้าทางแฮง อันนี้คือยังไม่ได้ถมอย่างเลย ก่อนที่ตั้งบ้านนี่เพิ่นก็ต้องปรับหน้าดินแล้วก็เอาดินเข้าก่อนจากได้ตั้งได้ อืม อันนี้หันไอเตียงที่ซื้อมาให้บ่ล่ะลักสองลักนี่
โดย
โอ้แต่ว่าไอเตียงยังไม่ได้ซื้อมา ยังเหลือบ่พอสองลัก
ดิบมือ
มุงชุกบ่
หมงดิบมันหักเมื่อคืนนี่ลมหักไม่ได้หัก
โอ้ ดีนะเพื่อนเจ้าหลังคายังไม่ได้ไปว่าน้ำฝน
บ่แต่ไผบ้านบ่มา
เพื่อนเอื้อยหันเพิ่นบอกว่าอาทิตย์หนึ่งพุ่นสิเอิ้นบ้านเอื้อยสิได้มา เพราะว่าลักมันหักสองลักเลย เพอเพิ่นไปหาลักมาใส่
มื้อแรกเขาว่าเขาสิมาแปลงกล่องไผ่มันให้
งามได้ไหน
ตู้ไผ่มันอยู่หั่น
อืม
งามได้ งามแบบนี้
เห็นได้สะดองยืนคอยขี่เด้อรถไฟฟ้าน้องเธอต้องยืนมีว่าไฟน่ะ
มี
มื้อนี้มีบ่
โดยมี
อ๋อ คุยเด้อสะ
มันตายมันแล้ว
ดีเจ้าขี่กับ ขี่รถขี่หยังอะมันใกล้สิเบิดกับไปสากเอาเด้อล่ะเด้อ
โดย
ในที่เอื้อยมาวันนี้ก็มีทางผู้ใหญ่ที่ท่านที่เพิ่นซื้อรถให้น้องหลายแหน่เพิ่นให้เอื้อยมาเบิ่งดินให้เจ้า ให้ถามพ่อน้ำฝนเด้อ ว่าให้เพิ่นหาให้ ว่ามีบ่รถมาถมให้แล้วก็เพิ่นสิคิดราคาเท่าไหร่สรุปแล้ว <coughs> ทางเอาใส่แล้วก็รุดเบิกให้ แต่เขายังก็ยังหูว่าต้องใช้ประมาณจักดัง ทางนี้ก็นำจับกับบ่เตียงว่าเอา สำงบพ่อก่อน นำจับนี่ว่าลักษณะบ่เตียงว่ายังมีหรือว่างบเพิ่น
จักว่าสิซื้อมาให้
อืมถ้าไอเตียงที่ซื้อมาใหายอยู่
โดย
กับลักสองลัก โดยโดย แต่ก่อนจะเอาดินเขานี่ให้พ่อคุดนี่ให้ก่อน เมื่อไรพ่อหยุด พ่อหยุดเมื่อไหร่ก็
วันที่วันเสาร์กับวันจันทร์เบิดเดือนนี้
วันอาทิตย์วันเสาร์วันจันทร์
โดย
ว่าง่ายก็ไล่แต่เสาร์อาทิตย์จันทร์ สิได้ <laughs> อย่าย้อน ไล่ย้อนดังอีกอันนี้น้องยืนน่ะนะไอ้งาขามมาห่าวนั่นล่ะขุดเบิ่งๆแล้วก็จูดเลยนะ มาใส่ฮะลูกคักเป็นหยังนะฮะ อืม ปะเพื่อนเนี่ยปะ ไปน้ำกันตลอดบ่ชุมเจ้านี่ ฮะเคยพิดกันอยู่บ่ บ่เคยพิด
ไปคิดตอนนี้เนาะ
ฮะ
คิดกันบ่พอสมือก็เศร้า
เออสมมติว่าตีกันนี่แพ้ๆนี่
บ่ได้เคยตีกัน
บ่เคยตีเคยแต่ให้กันแต่ปากก็ชื่อ
โดย
เออ
หายกันหายกัน
ฮะ
แต่นี่น้อย
ให้ตั้งแต่น้อยผู้ แต่ใหญ่มากนี่ยังบ่เคยให้อีกเทื่อ อืม
มันตาย
อิหยัง
มันนี่แบบมาอันตายเลย
บ่ไป <laughs> มันหมานอนตากแดดมามาตาย อ่า ไป โอ้หอนแหง ไปเบิ่งดินเป็นที่เรียบร้อย
โอ้ย
อันนี้อันหาลังติ
หารถ หารถได้ทาง
หารถ หาคันรถ
เรานึกนั่นคันฮอดทางแล้วประมาณเก้าสามสิบแล้ว
สามสิบเพื่อไว้เนาะ
แมนสามสิบ
สามสิบผู้แรกคือพ่อมันเต็มหน้าท่า
อืมอันนี้นั่นหาคันรถ
เอาแบบยาวไปเลยเนาะ
ถ้าเป็นเงินบาทสาม สามร้อยห้าสิบ
โอ้
อืม คักเดาคักเดา
อยู่
ยังเหลือเข่าเท่าไรก็
ยังเหลือหาโล
ยังเหลือหาโล อีได้มาเพิ่มอีกสามโล
แม่น
ปกติเขาเจ้าสิเล่นให้ แต่ว่าวันนี้หันไฟบ่มาแต่ละบ้าน
แม่น
ไก่ชิลมเนาะ
เพิ่นก็เลยว่า มัดให้ได้บ่โอ้นั่นใดเพิ่นก็ยังสิแกะอยู่มัดแล้ว
บ่
ว่ะ
สะบุญลมบ่
โอ้ดีใจแล้วได้ข้าวกินให้มา
แม่นลมแฮง
ลมแห้งบ้านสมบูรณ์น่ะ
ช่วยนางว่า
โดย
เป็นไฟผ้าฮะ
ห้องน้ำก็ยังเป็นหลังแล้วอ่ะ
ลัก
อันนี้ฮะก็มากินนี่ไฟผ้านี่
มาแล้ว
ได้มาเลย
มาแล้ว
ดีแล้วสารน้ำพลว่าบ่มีไฟบ่ดีเมื่อกี้นี่
มากินนี่นี่
อ่า
อะไรไปโยกน้ำนั่งยืนแล้วมาใส่
อืม
<laughs> เอาไปไฟผ้าดับแล้วก็บ่มีน้ำใส่
อืม เฮาบ่มีน้ำเลยเพราะว่าในห้องน้ำหันใช้บ่ได้เพราะว่าสังกะสีเย็นเพิ่งได้ขี้ฝุ่นตีเข้า ตีเข้าซองเลยมานั่งพี่ล่ะ
ล่มไปทางพุ่นเฮงเนาะ
นั่งเลย
ผู้หญิงบ่ผู้นี้กะ
ใช่
คือใส่ชุดคือผู้หญิงแท้
ใส่ชุดผู้หญิงนะลูก
เป็นกระเทยเลย
แอบแม่นี่แอบ
มีลูกจักคนเจ้านะ
สาม
สามกับผู้นี้ โดย
พอก็มาแต่เฮ็ดเวียกอะไรก็บ่มีเงินแล้วบัดนี้ไปเฮ็ดนำอันนี้นำแม่วงเลยนี่ว่าสิเบิกเงินชื่อข้าว
พอดีเลยไล่มาพอดีเลย
พอดีได้ก่อน
โดย ดีแต่ทั้งอ้ายเพิ่นก็ได้ เอามาให้ สาวโลก็มี
แม่น โอ้ยดีใจละลายขับใจละลายผัวมาให้นะ
อืม
ให้ร่ำให้รวยต่อไปโชคดีโชคมันเงินคำไหลมา
เจ็บมา
โดย
เจ็บให้ได้ไข่พอให้มีให้อยู่ดีมีแห้งต่อไปโอ้ยดีใจได้กินน้ำลูกแล้ว
โดยแม่นแหละ
ผัวก็หาเงินกับพ่ท่านกันเดียวนะ
หาเงินสมมุติว่าได้ยี่สิบพันก็บ่ฮอดสองโลเนาะ
มือหนึ่งห้าสิบ
โลหนึ่งสิบสอง
อืม
โลหนึ่งสิบสาม
พัน
สิบสาม
พัน
สิบสามแล้วบ่เดี๋ยวนี้
แม่นแม่นเฮาซื้อก็สิบสาม
โลสิบสาม
ถ้าว่าเขาเขาขี้ไล่หันโลสิบสองอันนี้เฮาเขาดี เขางามโลสิบสาม
พอมันก็มากับผู้ไปเฮ็ดเวียกช่องมือ
อื
เพิ่น
ม
ไปน้ำหมูกับได้เงินต้องจำมือไปแล้วจึงได้เงิน
โดย
เฮ้ยลูกเอ้ยเป็นยังลูก
เป็นยังจะให้วะลูก
สามสาวเคยหากันตั้งแต่น้อย
ไปหาทำไม
อย่าไปยืน เจ้าอย่ากล้ามีเรื่องกับไอ้ฝนได้ฟงดูไอ้ฝนเด้อฮึกกว่าเจ้าหลาย
จากนอนบ่จากเรื่อง จากนอน
เนื้อหนังเนื้อหนังไอ้ฝนฮึกกว่าครับ
No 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 no
มีด้านไหนล่ะเอ้ย ที่เอ้ยอันมาเจ้าเดียวกันเด้อล่ะเด้อ เข้าแล้วก็ไอ้มีกับเงินที่เอ้ยมอบให้อยู่เฮือนของน้องยืนแหละก็เป็นเงินของทางผู้ใหญ่ใจดี เพิ่นบ่ประสงค์ออกนามอยู่ทางอเมริกาพุ่นแหละ เด้อ โดย <laughs> ฮะเป็นอะไรน้องยืน
กินน้ำ
กินน้ำคอแห้ง
แต่พาบุญว่านางว่านางว่า บอกคอยคนชอบพอเขาหลดเดี๋ยวบอกคนชิมายุดเอาคืนเลย
ฮะ
วันนี้ทคอน้ำชาวบุญว่าถอเขาหลดเพิ่นว่า
อ้าวขอน้ำสบู่กับบ่มีคือเก่าหั่นแหล้ว
บ่มีเงินถอกคนชิมายุดเอาคืน
อืมพรบ่นี่น่ะ
ผ่อนแล้วมิจะผ่อนเมื่อเลย
ป้อน บ่มีเงินถอกคนชิมายุดเอา
อืม
ยังเหลือบหลายยังเหลือช่องมูลช่อง
พรเท่าไรนี่น่ะเว็บไทยบ่
วิไทยแหละ
เดือนช่องพัน
เดือนสองพัน
ดาวไปประมาณสองปีสามปีนี่แล้ว
โอ้บัดนี้บ่มีเงินทองดอกเขาสิมาเอาคืน
แม่
แม่นนับตาม
เดือนหนึ่งเขาก็เอาคืนแล้วแหล้วก็บ่มีถอกเขา
แม่นแม่นบ่ให้บ่เกินสองเดือนบ้านเฮาเพิ่นก็มาเอาคืน
แม่นเลย
นี่เพิ่นนัดสามเดือนเดือนที่สี่เพิ่นเอา
อืมก็แม่น
โอ้เพิ่นก็ให้โอกาสหลายอยู่เด้สี่เดือนพุ่นเนาะ
แม่นเพิ่นว่าสามเดือนในเดือนที่สี่แหละคันบ่เห็นมาถอกแล้วอายมาเอาคืน
แต่แต่ข่อยก็ดิข่อยก็ยังดาว
อ๋อพรอยู่ไสนี่
ชิโน่
มีแต่ซิโน่หมดแหละ
ห้านเวียดอันนั้นข้างอันห้านอัน ลุงดึกนะ
อืม
แต่ข่อยก็ยังผ่อน
ห้านจีนมันเป็นเวียดจีน
ยังค้างอยู่เท่าไหร่นี่
สองหมื่นสอง
สองหมื่นสอง ตกอยู่สิบล้านปลายพุ่นเนาะป๊าโธคิดว่าได้แสนเนาะลงว่า
แม่
ยังเหลือหลายดินี่
เอาแสนในตลาด
แต่ข่อยก็ยังผ่อน
อืม ผ่อนมาเฮ็ดหยังนี่นะ
มันบ่มีรถขี่
โอ้ขี่ไปเวียกไปงานนี่บ่
พอมันไปเฮ็ดเวียกหันนี่นะ
ขี่ไปหาทำงานอยู่เลย
อ๋อโดยโดย
พอก็เหงาแล้ว
มาเนาะ
หาเงินซื้อข้าว
จังว่ากันเด้อตัวนี้ขอน้ำสบู่สบู่ก็ยังบ่มีได้เงินแต่สบู่ให้น้องๆก็มีแต่เงินผู้ใหญ่เพิ่น
อืม
โดย อ่ะวันนี้ให้น้องน้ำฝนน้องว่าน้องไอ้ยืนให้ขอบคุญขอบคุณเพิ่นอีกรอบแล้วล่ะเด้อ ที่ผู้ใหญ่เพิ่นได้ชดช่วยเข้ามา ซื้อได้ไอ้มีเงินมีหยังไปซื้อเนี่ยอยู่ในกินนั่นแหละล่ะไอ้โดยอาน้ำฝนก็ได้ก่อน ขอบคุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเด้อ
ขอบบุญขอบคุณเด้อผู้ใหญ่ใจดีอยู่อเมริกาขอสิเอาเงินให้น้องน้ำฝนสองแสนกีบกับข้าวกับหมี่ขอให้
นี่นี่กินน้ำเลย
ผู้ใหญ่ใจดีอยู่ดีมีแรงความเจ็บก็บ่ได้ความไข้ก็บ่ให้มีขอให้อายุยืนยาวสาธุ
โดย
ขอบมกขอบใจผู้ใหญ่ทางอเมริกาที่ซื้อข้าวให้น้องวาซาวโล แล้วก็หมี่แก๊สหนึ่ง แล้วก็เงินสองแสน ขอให้ผู้ใหญ่ทางอเมริกาความเจ็บก็บ่ได้ความไข้ก็บ่ให้มี มั่นยืนมั่นยืนตลอดชีวิตเด้อสา
โดยอ่ะคนสุดท้ายอันนี้
ขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทั้ง
เอิ้นเพิ่นพ่อก็ได้ล่ะไอ้พ่อจะดีเด้อทั้งสามคนจะเอิ้นเพิ่นพ่อก็ได้
คุณทั้ง พ่อใจดีอยู่อเมริกาที่ฝากเงินมาซื้อหม้อไฟฟ้าให้น้องยืนกับข้าวซาวโลหมี่แก๊สหนึ่งกับเงินสองแสนขอให้อยู่ดีมีแรงความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีขอให้อายุยืนยาวตลอดไปเด้อสาธุ
โดย ดีใจบ่วันนี้ได้เบิดเลย
โดย
ไอ้รักษาเอาเด้อล่ะเด้อวันนี้เด้อ
โดย
บัดนี้มันเป็นบัดนี้เห็นยันแก้บ่ได้นี่มีแต่เอามาให้มาปั้นนะบัดนี้ <laughs> ไล่ตั้งแต่มื้อเอาเมื่อเลยเพราะว่า เอาเมื่อแล้วก็มีแต่ทางห้านเพิ่นเบิ่งมาบ่ได้เป็นหยังเกี่ยวกับรถมีแต่เป็นน้ำสายสาก ก็ซื้อเอาใหม่โดย ซื้อเอาใหม่นะเฮาก็เมื่อสากอยู่เฮือนเฮาได้มื้อนั้นเลยแต่ว่าบ่มีเวลามาส่งให้น้อง มีแต่ให้ทั้งน้องรักษาเอาบัดนี้
ดีใจบ่
โดย ขี่คักเป็นหยังตัวนี้
แล้วว่าวน้ำแล้วจะเบื่อ
<laughs> โดยโดย ป้าสาวจะได้เมื่อก่อนเด้อล่ะเด้อบัดนี้เด้อโดยโดยอ้าเมื่อก่อนบัดนี้อ้าสบายดีอีกรอบเด้อล่ะเด้อ โดย โดยก็โอเคเพื่อนพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้เนาะโดยทางสบุญก็ได้ ซื้อข้าวกับมีมามอบให้ทางน้องว่าน้ำฝน และทั้งสามคนเพิ่นได้เนาะหาเงินกะผู้ละสองแสนกีบเพิ่นน้อยสิอยู่ซื้อกิน โดยก็เป็นเงินของทางผู้ใหญ่ใจะดีหรือว่าอ้ายใจะดีอยู่ทางอเมริกาเนาะโดย ก็ต้องขอบคุญขอบคุณทั้งอ้ายหลายๆเด้อเด้อก็ขอบคุญขอบคุณค่าน้ำมันรถของน้องสาวเนาะโดยเพิ่นฝากมาแต่ละเทื่อแต่ละครั้งก็บ่เคยลืมเนาะค่าน้ำมันรถ แล้วก็ซื้อน้ำซื้อในเด้อน้องเด้อเนาะทางอ้ายเพิ่นก็ขอให้อ้าย อยู่ดีมีแฮงเนาะโดยในครอบครัวของอ้าย ให้หน้าที่การงานก็ขอให้รับรื่นรับรื่นเด้ออ้ายเด้อเนาะโดยในตอนนี้เพื่อนพี่น้องเอ้ยระหว่างที่น้องน้าดำมาเบิ่งหมังแงว มารอบหน้าคือสิสุกหมังแงวนี่ มาเบิ่งใกล้ๆ ป้าโต หมากแงวภาษาไทยเพิ่นเอิ้นมาหยังพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สบุญบ่เคยเอิ้นเนาะ ถ้าทางอีสานนี่เพิ่นก็จะเอิ้นมะแงวบ่เนาะ <laughs> โดยตามคักอีดี อ้าเป็นพัวเลยทั้งเทิงพุ่นก็เริ่มสุกแล้ว อืม โดย มารอบหน้าเอาเมื่อซั่วใส่น้ำปลาแดกได้แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย คักอีดี โดยโดย ว้าโต ป้า วันนี้ เรื่องดินต้นเนี่ยกะจังว่ากันอีกที่นึงบัดนี้ ให้พ่อน้องว่าน้ำฝนไปถามก่อนว่ามีคนมาดุด ดินขายหรือบ่เนาะพ่อแม่พี่น้องเลย ที่น้องแม่น้ำน้ำว่าน้ำฝนเพิ่นถมนี่แม่น หาคันรถเนาะ ถ้าเฮือนน้องยืนหันประมาณสามสิบหลังเพิ่นว่าถ้าได้เป็นเงินกีดก็ตีไปหลังละสองแสนแดดเนาะ เงินบาทนี่ สามร้อยห้าสิบพ่อแม่พี่น้องเลยโดยเพื่อคร่าวๆไว้เลยเนาะ ให้เพิ่นถามก่อนถ้าว่าฮู้งบเท่าไหร่เฮาก็ยังแจ้งบอกอ้ายอีกทีนึงโดยป้าสำหรับคลิปนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยทางสบุญก็จะได้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนกราบคำว่าสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เบิดสู่สุขคนเด้อให้อยู่ดีมีแฮงสุขภาพเข้มแข็งร่ำรวยร่ำรวย โดย